สวัสดีครับ เนื่องจาก ลูกค้ารับของไปแล้ว ติดปัญหาการใส่ หัวง่ามเข้ากับลำกล้องนะครับ ก็ ลูกค้าโทรมาบ่อยมากนะครับ ว่า ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกไหมนะครับ ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกไหม น็อตตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับ เมื่อลูกค้าได้รับของไปแล้วครับตัวนี้ ลูกค้าเขาจะสวมลงไปแล้วเขาบอกว่ามันติดน็อตนะครับนี่ นะครับ มันจะติดน็อตจริง น็อตตัวนี้มันคือลิ้นนะครับ นี่ นะครับดึงครับเนี่ยดึงลิ้น ปั๊บเห็นไหมครับเนี่ยดึงหน่อยเดียวเองครับ เนี่ยครับมันติดใช่ไหมครับพอมันติดเราก็ยกลิ้นตัวนี้ขึ้น อ่าตัวนี้มันจะเป็นลิ้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ลิ้นสปริงดีดอย่างนี้ครับ เนี่ย <coughs> ดีดอย่างนี้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วยกลิ้น จับหัวน็อตยกลิ้นแล้วก็เอาเข้ามาครับ เนี่ยเนี่ยพอมันเข้ามาอยู่ข้างในแล้วทีนี้พอเราเราชักไปยังไง ก็ ล็อกครับ เนี่ย คือผมเนี่ยชักให้เร็วยังไงมันก็ล็อกครับ เนี่ยมันจะไม่มีทางเลยที่จะหลุดออกไปข้างนอกนะครับเนี่ย ไม่เชื่อลองลูกค้าลองทำดูครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย คือลิ้นตัวเนี้ยมันถีบอยู่ตลอดมันพร้อมที่จะล็อกอยู่ตลอดนะครับ มันไม่มีทางที่มันจะหลุดออกจากรูนี้ไปได้นะครับนะผมเนี่ยชักไวสุดๆแล้วเนี่ยผมก็ยัง มันก็ยังล็อกทันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยมันก็ล็อก ก็คือเวลา ลูกค้าใส่ ได้รับของไปก็คือสวมสวมเข้าไปแล้วก็ยกลิ้น อ่าเข้ามาเนี่ยครับแล้วอย่างเงี้ยครับเวลาเราใส่ลูกเราก็ชักมา พอใส่ลูกแล้วก็ตีนเหยียบเลยครับ เนี่ยตีนเหยียบลงไป ปั๊บเนี่ยมันก็จะล็อกเอง <coughs> แบบนี้นะครับฝากลูกค้าทุกท่านดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับอ่า เพื่อท่านใด อ่าสั่งปืนหนังสติ๊กไปแล้วจะสงสัยตัวน็อตตัวนี้นะครับ <coughs> จะถอดออกอย่างเดียวเลยนะครับก็คือจะถอดออกอย่างเดียวลูกค้าเนื่องจากว่าตัวนี้ของผม เอ่อ ผมผลิตขึ้นเองครับผมผลิตขึ้นเองมันก็เลยไม่ได้เป็นกิ๊บเหมือนง่ามจีนนะครับอ่าง่ามจีนเขาจะเป็นกิ๊บบีบใช่ไหมครับอ่ากิ๊บบีบแล้วก็กระดก ใช่ไหมครับอ่าแต่ของผมมันเป็นลิ้นสปริงครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย มันเป็นลิ้นสปริง แล้วตัวชุด ลำกล้องกับปลอกเนี่ยมันพอดีกันเป๊ะเลยเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันพอดีกันเป๊ะเลย เห็นไหมครับ มันก็เลยเนี่ยพร้อมรอที่จะล็อกไหมครับอ่าเห็นไหมผมดึงเข้าไปมันก็ล็อกเลยไหมครับอ่าแล้วเราเวลาเรายิงเสร็จเราก็เนี่ยครับจับ ผมจะจับแบบนี้นะครับปึ๊บเนี่ยดึง นะครับ ปั๊บดึง ล็อกดึง เนี่ย แค่นี้เองครับ คือมันเอาแค่ไว้ปลดนะครับ น็อตตัวนี้ไว้ปลดปุ๊บปลดลงมาดึงใส่ลูกแล้วก็ เหยียบมันก็จะไปล็อกออโต้นะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ